สิ่งที่เราเรียกว่า ตัวเรา จริงๆ แล้ว เป็นเราไหม เรามักพูดว่า นี่คือร่างกายของเรา แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า รูปไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา อนัตตลักขณสูตร สังยุตตานิกาย วันนี้เราจะมาพิจารณาให้เข้าใจว่า ร่างกายนี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา และไม่ใช่ตัวตนของเรา เพื่อให้เกิดสัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นประตูสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์ รูปหมายถึง ร่างกาย สิ่งที่จับต้องได้ ส่วนที่เปลี่ยนแปลงเสื่อมสลาย ร่างกายนี้เกิดจากพ่อแม่ ไม่ใช่เราสร้างเอง ร่างกายนี้เปลี่ยนแปลงไปตามอาหาร เวลา และสิ่งแวดล้อม เราไม่สามารถบังคับไม่ให้แก่ ไม่ให้เจ็บ ไม่ให้ตายได้ไหมครับ พระพุทธพจน์ตรัสว่า รูปไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา เปรียบเทียบ เหมือนร่างกายของเรา เหมือนบ้านที่เราอาศัยชั่วคราว เราไม่ใช่เจ้าของบ้าน เราแค่อาศัยชั่วคราว แล้วก็จากไป มันจึงไม่ใช่เรา และร่างกายก็เหมือนเสื้อผ้าที่เราสวม มันไม่ใช่ของของเรา มันจึงไม่ใช่ตัวตนของเรา การยึดติดกับรูป คนส่วนใหญ่ยึดว่า นี่คือร่างกายของเรา จึงเกิดความทุกข์ ตัวอย่างในชีวิตจริง เช่น กลัวแก่ เพราะคิดว่า ร่างกายคือเรา เป็นร่างกายของเรา กลัวเจ็บป่วย เพราะคิดว่าร่างกายเป็นของเรา เพราะเราเจ็บป่วย กลัวตาย เพราะคิดว่า ร่างกายคือตัวตนของเรา แท้จริงแล้ว รูปร่างกายนี้ คือที่ประชุมกันของธาตุตามธรรมชาติ ได้แก่ ดิน น้ำ ไฟ ลม ซึ่งมีนามธรรมอีกสี่ขันธ์อาศัยอยู่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งใดไม่ใช่ของเรา สิ่งนั้นไม่ควรยึดถือ เมื่อเข้าใจว่าร่างกายไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ความกลัวเหล่านี้จะเบาลง จนเห็น อนัตตา ใจจะเริ่มเป็นอิสระ เพราะฉะนั้น รูปไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา และไม่ใช่ตัวตนของเรา การเห็นตามจริงคือการปล่อยวาง ไม่ยึดถือ เมื่อเรารู้ว่าร่างกายไม่ใช่เรา ใจจะเป็นอิสระ และชีวิตจะเบาขึ้นทันที